มาเข้าสู่บทวิเคราะห์นะครับทรรศนะฟุตบอลในค่ำคืนนี้เลยนะครับส่วนตัวในทางที่ให้ไปเมื่อวานครับเป็นทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับที่บุกไปเยือนทางด้านทีมอย่างเบอร์มิงแฮมนะครับก็ทำได้แค่ชนะมาแค่3-2ครับไม่ถึงเลทนะครับก็ยกกันไปนะครับต่อ1ลูกเมื่อวานนี้ก็เสียดายนะครับที่นำไปถึง 3-1 นะครับก่อนที่จะมาโดนทางด้านเบอร์มิงแฮมนะครับไล่ต้อนมาที่ 3-2 นะครับก็ยกกันไปนะครับสำหรับตัวหน้าช่องนะครับวันนี้นะครับ1คู่เดียวกันมีมาฝากเช่นเดิมครับเป็นประจำนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มชมรมของเราก็อย่าลืมครับที่แอปเขียวครับ CHA 73 ตัวครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีลิงก์ทางเข้าเช่นเดิมนะครับวันนี้1คู่1รายการผมหยิบยกเป็นรายการบุนเดสลีกาของเยอรมันครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเป็นทางด้านแวร์เดอร์เบรเมนนะครับทีมอันดับ 14 ของตารางครับเปิดบ้านครับพบทางด้านไลป์ซิกนะครับทีมอันดับ 3 ของตารางครับก็คู่นี้ครับเป็นทางด้านไลป์ซิกนะครับที่เปิดมาต่อแวร์เดอร์เบรเมนไปที่1ลูก-10นะครับมาดูผลงานทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่าครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านแวร์เดอร์เบรเมนครับในเกมที่แล้วครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านมิเชนกัตบักนะครับเสมอไปที่ 2-2 ครับส่วนทางด้านนะครับไลป์ซิกนะครับเปิดบ้านครับทุบทางด้านฮอฟเฟนไฮครับไปที่3-1ครับ Head to Head ครับที่เคยเจอกันครับในฤดูกาลที่แล้วครับเล่นในบ้านของทางด้านไลป์ซิกนะครับก็ชนะทางด้านแวร์เดอร์เบรเมนไปที่2-1ครับเดี๋ยวมาดูความพร้อมนะครับในการจัดทัพขุมกำลังทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่านะครับแวร์เดอร์เบรเมนครับวันนี้จะไม่มี 3 แข้งครับที่มีอาการบาดเจ็บครับไล่ที่ทางด้านตำแหน่งของกองหลังเลยครับอามอสพีเพอร์นะครับกองกลางครับนิโคลัสลับนะครับผมรวมถึงทางด้านกองหน้าอย่างลีออนโอพิทนะครับที่บาดเจ็บนะครับในการจัดทัพวันนี้น่าจะใช้ผู้เล่นเซตเดิมนะครับที่เสมอกับกัตบักไปที่ 2-2 ครับกองหน้า 2 ตัววันนี้ก็จะใช้งานทางด้านมาวินดุกนะครับจับคู่กับทางด้านราฟาเอลบอลเล่นะครับในการล่าสกอร์นะครับในส่วนของไลซิครับผู้มาเยือนครับวันนี้จะไม่มีกองหลังทางด้านวิลเลียมออบานครับรวมถึงทางด้านกองกลางอย่างทางด้านดานี่โอโมนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับในการจัดทัพในวันนี้ครับจะใช้งานทางด้านยูซุฟโพเซนครับจับคู่ทางด้านลูอิสโอเบนด้านะครับก็เป็นหน้าคู่นะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านอามาดูไฮดาร่าครับซาเวียสลักเกอร์ครับซามิซีมงนะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับ ก็ต้องมงบอกว่านะครับช่วงนี้ไลซิกกับมาแรงเลยทีเดียวครับเจ้าบ้านเบรเมนก็ฟอร์มไม่ธรรมดานะครับทั้งคู่เลยนะครับแต่นะครับในเรื่องนะครับเกรดบอลนะครับยังเชื่อมั่นในไลซิกอยู่นะครับเพราะว่านะครับคู่หูดูโอนะครับ2ตัวนี้ครับยิงกันไปถึง 13 ประตูแล้วครับที่ผ่านมาครับไม่เบาเลยทีเดียวครับโอ้โหกดสกอร์ได้เป็นอย่างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับแถมในขณะนี้นะครับพวกเขามีลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวแล้วนะครับก็ทะยานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโอ้โหหลังจากที่ ต้นฤดูกาลในทำผลงานไม่ดีนะครับ rate ที่เปิดมาเริ่มแรกครึ่งลูกครับก่อนที่ทะยานไหลไปที่1ลูกลบ10อย่างนี้นะครับก็ถือว่านักลงทุนฝั่งทางด้านยุโรปนะครับที่เข้าทำนะครับกำไรนะครับก็ถือว่าวางทางด้านไลซิกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับวันนี้นะครับไปทางด้านไลซิกได้เลยครับวันนี้จะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังแน่นอนครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มชมรมของเราครับอย่าลืมครับมาที่ทางด้านแอปเขียวครับ CHA 73ตัวครับมี at sign หน้าครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับ